หมายความว่าน้ำจันดีมีอาการทางอารมณ์ได้คมข้อเจ้าของไว้
องค์ชายข้ออย่างก็จะไปยุตำเถอะเพคะ
บักสลอนี่ปสิเงยข้อขึ้นมาบ่ถือย่ำละเนาะเนาะ
มาต้องคมดอกเพคะเดี๋ยวแก้วนะซอยเขาเองเพคะองค์ชาย
ถอยออกไปได้แก้ว มันอันตรายได้เนี่ย มึงอย่าดื้อใส่แนวจังเสียเด็กเดี๋ยวมีทองใครอังลางเนี่ย
ไปตามแผนแม่ว่างไว แก้วดีใจแล้วตอบว่า ก็จะได้เสียโตนี่ล่ะ องค์ชายค่ะองค์ชายค่ะ
ขา
เปิดเสียงขาแม่มันเป็นแต่เราเจ๊กักแท้ องค์ชายค่ะองค์ชายค่ะอย่าตกใจในเรื่องนี้ดีกี่เริ่มซอยพลัง ให้ขึงขังคือคักใดเลือดไหลแลนธรรมดา ดื่มลงไปมันก็สิกระชุ่มกระชวยแบบนี้แหละไปเข้าองค์ชาย องค์ชายค่ะยับขอมาหาเกี่ยวจักหน่อยนะ ยับขอมาเพคะมอมฉันรักษาได้องค์ชายกอดเกี่ยวนะเกี่ยวนะหนาวโมนี่
โอ้ยคุย
เอากุยเกี่ยวบ่เพคะ
คุยองค์ไส้นี่นะ
กุยกับว่าเป็นอย่างดอกเพคะเกี่ยวนะชอบชอบคนมาอาบน้ำน่ะ
โอ้ยหัวเทียนองค์ใช่ไม่ใช่ขีดตะลุย
เดี๋ยวเกี่ยวเป็นคนขาดเองเพคะองค์ชาย องค์ชายขา เกี่ยวทนมาไหวแล้วแก้วของหอมแก้มองค์ชายได้บ่เพคะ
เอาสวนลิ้นได้เลย
ได้อีหลีบ่ เกี่ยวหอมแล้วนะ
เอาเลย
หนึ่งสอง สาม คนเอายังมาหนักคือไดโนเสาร์เต่าแท้
ฝ่ายผู้ใด
ว่ามึง
เอา
จากน้อยมันก็ได้เป็นมรดกโลกคือจังสีเทพทนตัว
ฟาดผู้หน่อยๆมั้งของแม่ป่าล้านมัน
ปาดไง
เหม็น
อีปอบมึงมานับดอกมังกูตะเหิงอีนี่
กินมันส่งมาหาถือจะกูเพีย
อีกระเทยหนาเหี่ยว
เอา เหี่ยวกูก็มียี่ห้อได้ล่ะ
อีหอยัง
เอ็มร้อยห้าสิบ
เพิ่นเก็บบูทหนีมึงแล้ว
เอาสร้างแล้ว
อีเขียววองมึงมานั่งอย่างอยู่นี่ถอยออกไป
ฮะ คนบ้า
เอา
คนผีทะเล
วะ
อีมันยักนุกอีโจรสลัดอีหนาลิ้นซองจะตบชักชะเลยเนี่ย
ฟ้า
มัน
มึงก็สิกล้าตบกูกูตบขึ้นไปดิเขียวมึงบ่ยังเด้ ถอยออกไปทำไม
ความผิดมีเต็มตัว มันหันมึงนางเก่งหำกูเฮ็ดหยัง
เอากูนั่งเต็งอยู่ดิ
อีศัตรูพืช
ยังศัตรูพืชออกไป
มา